เอาละฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Internet Cafe Simulator กันอีกแล้วใน EP ที่ 8 แล้วท่านผู้ชมครับ เอาละฮะ โอ้โหแม่ข้างล่างผู้คนพลุกพล่านดีนะ บรรยากาศเมืองเหนือเนี่ยก็เป็นบางนี้อ่ะตอนนี้เราอยู่น่าจะ สหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับ นะ อยู่กับบ้านที่ว่าคอนโด เมกาบางน้ำท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับโอเค เราจะไปทำงานแล้ววันนี้ท่านผู้ชมครับตื่นเช้ามาก็ไปทำงานดีกว่าไปกันเลย ลงมาจากลิฟต์แม่ลิฟต์ไม่มีมีแต่บันไดครับท่านผู้ชมครับ เดินลงมาท่านผู้ชมครับเอาละก่อนเปิดร้านเดี๋ยวผมขอแวะเวียนไปซื้ออาหารก่อน งับงับงับซื้อกรึบเรียบร้อย สวัสดีคุณผู้หญิงเฮ้ เดี๋ยววันนี้ขอซื้อบิตคอยน์แบบเล็กๆน้อยๆสักชิ้นนะโอเคเรียบร้อย เอ๊ะโยนหยิบมา ตอนนี้เราก็จำได้ไหมก่อนหน้านี้เราได้เข้าไปในร้านบาร์แห่งหนึ่งครับก็ร้านบาร์นั้นจะมีผู้หญิงโอ้ยแจ่มมากเลยถ้าใครได้ดูเนี่ย EP ก่อนหน้านี้เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาร้านบาร์อีกรอบใช่ไหมครับแต่ว่า EP นี้จะไม่เหมือน EP ก่อนหน้านี้นะครับ เอาละฮะไปที่ร้านคาเฟ่เราก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาร้านบาร์ร้านผับเนี่ยในผับโอเค เปิดประตูร้านโอ้โหเลอะเทอะตุ้มเป๊ะเลยร้านเราเอาละฮะเอาละฮะซื้อมาประเดิมไว้ก่อนสักเครื่องหนึ่ง จะได้ถือว่ามี จากนั้นเริ่มทำความสะอาดร้านกันก่อนดีกว่าเช้านี้ หยิบมาถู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 ไป ถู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 แม่สงสัยต้องจ้างพนักงานทำความสะอาดร้านแล้วแหละคุณผู้ชมครับถ้ามันขยับจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ห้องนี้ไหมไม่มีขยะเว้ยห้องนี้ โอเคเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วไม่ถูกใจอีกโอ้โหทำไมมันต้องอยู่ในซอกในมุมแบบนั้นน่ะ ใส่ยากทำความสะอาดยากมากเลยคุณผู้ชมครับโอเค ในเมื่อขยะเองอยู่ในซอกนั้นผมก็จะไม่ทำความสะอาดแล้ว <laughs> ทิ้งลงไปซะอย่าทิ้งนั่นสิโอ้ยเอาตรงนี้ก็มีด้วยเหรอลืมดูเอามาไว้ในห้องนี้ดีกว่า เรียบร้อย บิตคอยเปิดแล้วเครื่องขุดบิตคอยมีอยู่เครื่องเดียวเท่านั้นก็ทำงานเครื่องเดียวไปก่อนเอาละฮะวันนี้เราก็มาเปิดร้านกันเลย open ท่านผู้ชมครับอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ได้เปิดทำการแล้วรีบมาเลยครับลูกค้าโอ้โห มากันแล้วมากันแล้วนู่นนู่นโอ้โห แน่นแน่แน่นลูกค้ามาแน่นแน่งานนี้เดี๋ยวเขาเปิดจอคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับเอาละฮะกด spacebar เพื่อเปิดคอมพิวเตอร์กำลังโหลดอยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่มาแล้วมาแล้วแล้ว ลูกค้าก็มาแล้วโอ้โห เอาเลยเฮ้ยเอาเลยโอ้โหเข้ามาเป็น10-20 คนแล้วเนี่ย ร้านเราแม่ดูดีมากในธุรกิจไปได้ดี ดูตามหลังลูกค้าไปเลยครับ ตู้เกมแต่ละเกมเนี่ยก็ลูกค้าก็เล่นอยู่เนี่ยดู เล่นอะไรโอ้ยจิ้มจิ้มน่าจะสัมผัสซะด้วย เอาละฮะตรงนี้นะครับ โอ้ยระบบอะไรเนี่ยโอ้ยกดไม่ถึงหน้าจอแล้วมันจะเล่นได้หรือไงเนี่ย <laughs> ร้านคอมโต๊ะคอมนี้ก็ใช้งานได้สมบูรณ์แบบ อ้าว มึงจะนั่งซ้อนทำเพื่ออะไรวะเนี่ยโต๊ะคอมนี้ โอ้ยดูมันดูของที่ไม่น่าดูเลยเฮ้ย เอาละฮะลูกค้าก็มาเรื่อยๆเดี๋ยวขอไปดูชั้น2หน่อยสิเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โห ธุรกิจ ลูกค้าต้องการอาหารกูไม่เอาให้ไปเอาเอง โอเค คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ใช้งานได้ผล อ้าว ออกซะงั้น ลูกค้าคนนี้สงสัยจะไม่ถูกใจโอเค ออกมาออกมาออกมา ลงมาข้างหน้าร้านกันเลยเฮ้ย โอ้โหร้านค้าเรา เอาละฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนซิวันนี้เรามีหนี้ต้องจ่ายไหมเนี่ยลืมไปว่าเราต้องผ่อนธนาคารด้วยมั้ยครับ อ้าวอันนี้อะไรที่เราไปตีใครเนี่ยไม่รู้ว่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็โปรโมทร้านหน่อยนะโอเคโปรโมทร้านหน่อย โปรโมทซิโอเค ซื้อนี่ adblock ไว้ด้วยโฆษณา ตอนนี้ร้านเราก็ ไปได้ด้วยดีมั้ยครับแต่มีอย่างเดียวที่ผมขี้เกียจมากเลยคือการทำออเดอร์อาหารส่งลูกค้าเนี่ยมันน่าเบื่อที่สุดเลย เฮ้ยอันนี้วอลเปเปอร์ใช่ไหมวอลเปเปอร์หน้าจอคอมพิวเตอร์เรา อ่ะวอลเปเปอร์น้องเหมียวเลยกันโอ้ยรู้สึกว่ามันจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเอาเป็นวิวนี่ดีกว่าอ่ะจากนั้นเราก็มาเล่นลอตเตอรี่กันหน่อย ตุ๊ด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 ได้หรือเปล่าเนี่ย เอาละฮะเอาอีกรอบหนึ่งเอาอีก เอาอีกได้มา100เอาละฮะ ขอสัก1 ดอลนะแม่ ไม่ได้อีกเว้ยเอาละฮะ 5K มาหรือเปล่า 5,000 นั่นเนี่ยได้100อีก เอาละฮะดูสิ 1K มีโผล่มา100อีกทางเคินทนมั้ยครับ เอาละ100อีกโอ้โหนี่มันเท่าคืนทุนอะ คุณโอ้โหนี่เสียแล้วท่านผู้ชมครับ500ดูสิ โอ้ยขาดทุนโอเคไม่เล่นแล้วท่านผู้ชมครับยิ่งเล่นยิ่งขาดทุน <laughs> โอเค ตอนนี้ร้านเราก็ธุรกิจเราก็เงินพุ่งไปที่ 32,000 32,000ท่านผู้ชมครับโอ้โหหน้าจอมีปัญหาอยู่เนี่ยเดี๋ยววางให้ใหม่ โอเคท่านผู้ชมครับคือเงินพุ่งไปที่ 33,000ท่านผู้ชมครับดูซิ EP นี้เงินเราจะถึงแสนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหร้านค้าแม่จำไว้ใช่ไหมครับรีคาเฟ่ร้านนี้มีธุรกิจทุกอย่างทุกอย่างให้เราได้เช่นเล่นกันผู้ชมครับเรามีทั้งตู้เกมแล้วก็ คอม PC คอมโน้ตบุ๊กแล้วก็โอ้โหตรงนี้คือเล่นอะไรโอ้โหเล่นคนเดียวเลยคุณเจ๊ พอมาผมมาเจอเนี่ยกับแม่ทำเป็นหนี <laughs> โอ้โหอีเจลามกโอเค ดูลูกค้ามาเรื่อยๆผู้ชมครับ แม่ระหว่างนี้ผมขอถือไม้ดีกว่าไว้ตีไอตัว มันขัดขวางผมไอตัวนั้นอ่ะ เอาไม้มาเอาไว้ตีไอตัวขโมยหัวขโมยมันชอบเดินมาบ่อยมากแถวเนี้ย ไอ้หวดเข้าให้ <laughs> โอ้ยหมั่นไส้ชิบหายเลยเอาละฮะมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยมึงยังไม่สำนึกอีกเด้อมาอีกคนใช่ไหมเนี่ยนี่หวดเข้าไปให้เลยเนี่ย เหนื่อยนะเว้ยต้องไล่ตีพวกเองเนี่ย ท่านผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยผมก็ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยจนโหลูกค้าซื้อขายของไม่ใช่ซื้อขายสิมาเล่นในร้านเราเนี่ยแล้วก็เอาเงินมาให้เราเนี่ยเป็น 57,240 ดอลลาร์ท่านผู้ชมครับโอ้โหจากเงิน 10,000 กลายเป็น 50,000 เอาละฮะวันนี้จะถึง 100,000 หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวค่ำนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวคาราโอเกะกันดีกว่าท่านผู้ชมครับไปเที่ยวคาราโอเกะคาราโอเกะนี่มันยังมีอยู่ไหม <laughs> มันไม่ใช่คาราโอเกะไอ้ไหหลอดเรียกเฉยๆเลยมันคืออันนั้นผู้ชมครับเฮ้ย ร้านเราเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหใครเล่นยังไงวะเนี่ยมันเล่นกันยังไงวะเนี่ยบนโต๊ะเครื่องคอมเก้าอี้เลย กระเด้งกระดอนหมดแล้วเนี่ยโอ้โห มันน่าตีจริงไงพวกที่เล่นของแล้วไม่เก็บไว้เป็นที่เป็นทางเนี่ยเฮ้ย โอเคผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวเราขอปิดร้านก่อนผู้ชมครับเนื่องจากเวลามันหมดแล้วแหละเอาละฮะ ปิดร้านชวบเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปผับกันผู้ชมครับไปเที่ยวผับเพื่อที่จะไปทำการไปหาสาวๆไงแต่ว่าก่อนจะไปหาสาวๆขอจัดแต่งร้านเรียบร้อยก่อนนะผู้ชมครับ เอาละหลังจากที่ผมจัดแต่งร้านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปเที่ยวผับกันดีกว่าก่อนจะไปเที่ยวผับเราก็พาของติดตัวติดไม้ติดมือไปด้วยผู้ชมครับเพื่อที่จะไปเที่ยวกันครับตอนนี้เหมือนจะมีเฮ้ยทั้งแหม หวดเข้าเลยไอ้คนไร้บ้านกับไอ้ขี้ขโมยนี่ช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราจะมีความก้าวร้าวนิดหน่อยผู้ชมครับเนื่องจากเมื่อได้ถือกระบองมันรู้สึกเหมือนมีพลังผู้ชมครับ เฮ้ย สองตัวนี่ double kill ไงเอาละฮะเดินกันไปเรื่อยๆเลย อีหีอีหิวไปไหนดีนะครับเราไปที่ที่เรายังไม่เคยไปทำอะไรกับใครๆเลยเอาละฮะ ถือไม้มาอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องถามว่าจะทำอะไรผู้ชมครับเราแค่เอาไปโชว์เฉยๆสวัสดีครับนี่ โอ้โห เด่นใช่ไหมเด่นใช่ไหมเนี่ยไม่เอาคนนี้ไม่สวย หาคนสวยๆหน่อยสิ โอ้ผมทองด้วย อันนี้ ชมพูไม่เอา คนนี้ดีไหม คนนี้ไหม โอ้ไม่เอาคนนี้เต้นอยู่ เอ้ยตีได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ว่ะ เอ้ยไม่ได้ว่ะ อ้าว ไอ้เราก็นึกว่าตีได้ว่ะเฮ้ยพลาดแล้วเรา โอ้โห เอาละฮะเอาละฮะดนตรีมันเลยเปิดประตูเข้าห้องน้ำก่อน เปิดประตู เสียงดังมากเลย โอ้โห คือใจจริงอ่ะผมอุตส่าห์ถือไม้อย่างเงี้ยผมต้องการที่จะมาตีคนด้วยมั้งครับแต่วันนี้เราตีไม่ได้ใช่ไหมเราก็ทำอย่างอื่นแทนเอาละฮะ เอาไป100ตามพี่มาน้อง เร็วเร็วเร็ว ปิดประตูซะ ปิดประตู เดี๋ยวคนเห็น โอเค โอ้แม่เจ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหพอพอพอน้องๆหนูๆอย่าดูไม่ได้ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่า เฮ้ยเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงผู้ชมครับไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปดีกว่าไม่เอากลับไปห้องน้ำที่บ้านดีกว่า <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือผมจะมาตีคนผู้ชมครับแต่กับตีไม่ได้แม่เฮ้ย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 อีตัวนี้อีตัวนี้ เอ้ย หวดเป็นหนึ่งทีเอาละฮะ มีอีกไหมเนี่ย คือผมอยากจะหวดเยอะๆมากอ่ะอยากจะหวดคนแถวนี้อ่ะเฮ้ยพี่อยากโดนช้อนแกงอ่ะเฮ้ยน้องบอกว่าไม่มีมีแต่ช้อนส้อมเอาไหมช้อนแกงไม่มี <laughs> อะไรสักทีวะไอช้อนแกงเนี่ย เอาละฮะเดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้กันผู้ชมครับนี่ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ผมอยากจะทำแบบว่าเหมือนเกมแบบแหมที่แบบมันต้องดุเดือดหน่อยนะเริ่มกันเลยไหมเกมที่ว่าต้องมีการต่อสู้อ่ะ เอ้ย มันใช่ เอ้ยเอ้ยนี่ที่มันชิวเอ้ยเอ้ยเอาละฮะเอ้ยฆ่าคนทั้งเมืองครับชมครับดูสิเราจะมีหนี้สินเยอะขนาดไหนนี่ <laughs> เอาละตีตำรวจไม่ได้ว่ะเอาดิใครโผล่มาที่ตีได้เนี่ยผมจะตีหมดเลยตีไม่ได้ว่ะ <laughs> โอเคตีเจ้าของร้านไม่ไอ้ เอาละฮะแม่ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ เอาละโอ้โหกระเด้ง ผู้หญิงก็ไม่เว้นนี่โอ้โหตีซะอ้าขาเลย นี่โดดตีไปเลยตายไปซะ <laughs> ไอ้ ไอ้ นี่เอาละฮะ triple kill โอ้โหเกลี้ยงเลยนอนกันเป็นกองครับ <laughs> ผู้หญิงก็ไม่เว้นเนี่ยโอ้โหเอาละสวยอย่างนี้ก็ไม่เว้นนี่เสยก็ให้ <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย ไอ้หีเอาละ triple kill เอ้ยได้แค่ double kill เอาละ นี่เกลี้ยง ไอ้ ไอ้ที่เตรียมรถไม่ได้ว่ะ ไอ้ ไอ้ นี่ <laughs> เอาละตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป มีใครเหนือมาอีกไหมมีใครจะเหนืออีกไหมผมรู้แล้วทำยังไงท่านผู้ชมครับให้ลูกค้ามากันเยอะเฮ้ยตอนนี้มันตี 4อยู่เลยยังเรียกคนมาไม่ได้เราอยากตีเยอะๆใช่ไหมเราต้องเรียกลูกค้ามาไงต้องเปิดร้าน ไอ้ <laughs> ตีไม่แว้นนี่ ไอ้ เอาละโอ้โหกระเด้ง ผู้หญิงก็ไม่เว้นนี่โอ้โหตีซะอ้าขาเลย นี่โดดตีไปเลยตายไปซะ <laughs> ไอ้ ไอ้ นี่เอาละฮะ triple kill โอ้โหเกลี้ยงเลยนอนกันเป็นกองครับ <laughs> ผู้หญิงก็ไม่เว้นเนี่ยโอ้โหเอาละสวยอย่างนี้ก็ไม่เว้นนี่เสยก็ให้ <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย ไอ้หีเอาละ triple kill เอ้ยได้แค่ double kill เอาละ นี่เกลี้ยง ไอ้ ไอ้ที่เตรียมรถไม่ได้ว่ะ ไอ้ ไอ้ นี่ <laughs> เอาละตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป มีใครเหนือมาอีกไหมมีใครจะเหนืออีกไหมผมรู้แล้วทำยังไงท่านผู้ชมครับให้ลูกค้ามากันเยอะเฮ้ยตอนนี้มันตี 4อยู่เลยยังเรียกคนมาไม่ได้เราอยากตีเยอะๆใช่ไหมเราต้องเรียกลูกค้ามาไงต้องเปิดร้าน ไอ้ <laughs> ตีไม่แว้นนี่ ไอ้ <laughs> นอนเกลี้ยงเลย มันมากันเรื่อยๆว่ะไอ้ เชื่อไหมผู้ชมครับเรามีหนี้แน่ขนาดนี้ จากรวยๆจาก 50,000 เนี่ยกลายเป็นติดหนี้ติดลบแน่ <laughs> เนื่องจากอะไรรู้ไหมเพราะเรามาทำร้าย ร่างกายคนไงไอ้สวยก็ไม่เว้นนะผู้ชมครับโอ้ย เฮ้ยโอ้โหทุเรศมากท่าตาย <laughs> ท่าโค้งโค้งเลยเหรอ ไม่คิดว่าเป็นเอลวิสหรือไงดูชงผมพี่เขาแม่คิดว่าเป็นเอลวิสหรือไง เอาดิเอาดิอย่าแต่งตัวโป๊บอกแล้วอย่าแต่งตัวโป๊มันดูไม่ดี นี่เสื้อลายสก๊อตพี่ไม่ชอบอย่าไปซื้อมาใส่ นี่สูทอย่ามาใส่เดินถนนไม่สะอาด หนวดให้ไปโกนซะดูเอาหายหนวดเป็นจิ๋มเลย <laughs> เอ้ยคุณตำรวจผมตีคนตั้งหลายคนแล้วเนี่ย เสื้อสีม่วงอย่าซื้อมาใส่มันดูไม่ดีโหยตีตูดนี่ นี่เอ๊ะนี่ <laughs> เอ้ยเจ๊คอเคล็ดเหรอทำไมไปหาหมอวะเนี่ย คอยืดหรือไงนั่นน่ะ เดี๋ยวดัดคอให้ ไอ้ยังเดินเบียดพี่อีกเอาละฮะ หมวกอย่าใส่ตอนกลางคืน ไอ้มันไส้คุณตำรวจไม่จับผมหน่อยเลยผมสาตีคนเยอะแน่ เฮ้ยหน้าเบี้ยวบอกแล้วอย่าไปทำศัลยกรรมนี่ ชุดดีๆไม่มีใส่หรือไงอีกไงคนไร้บ้านมีอีกไหมเสื้อผ้าดีๆไม่ยอมซื้อมาใส่ เดินหาอะไร ไม่แหม่นึกจะหาเรื่องก็หาเรื่องอยู่ครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย โอเคปาบเขาให้สีผิวไม่ชอบ ตัวขาวก็ไม่ชอบเสื้อมิกไทไม่ชอบ ไปไกลๆซะหล่อเกิน <laughs> คือฟังดูแล้วเหมือนเราจะหาเรื่องทุกคนนะมึงครับ ใครเป็นอะไรแล้วก็หาเรื่องเอ้ยคิดว่ายศใหญ่ยักษ์ไงฮะแม่คิดว่ารัฐประหารแล้วจะดีหรือไงไม่ดีหรอกตีซ้ำเลยมันไส้นี่นี่อี เอาไม่คน แม่บอกเพื่อนมึงด้วยนะว่าลาออกไปได้แล้วอี มันไส้แค้นแบบว่าต้องชำระเล็กเมนมาครับเล็กโอ้โหไอ้ เล็ก บอกว่าเสื้อผ้าให้ซื้อตัวที่มันยาวๆมาใส่นี่อันนี้ก็ใส่ยังไงไม่รู้เอ้ยหัวโล้นไม่เอาโหยคือไม่ว่าใครจะเป็นอะไร ไอ้ แม่ขวางทางเดิน <laughs> โอเคผู้ชมครับ แม่เดี๋ยวเราจะรอเปิดร้านสักแป๊บหนึ่งผู้ชมครับแล้วก็เราจะตีคนที่เข้ามาร้านทุกคนนะดูสิวันนี้จะรอดหรือเปล่า เอาละฮะชมครับตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงจะครึ่งหนึ่งแล้วโอเค เราจะเปิดร้านกันเลยผู้ชมครับเพื่อที่จะล่อมาเชือดผู้ชมครับวันนี้เฮ้ยเปลี่ยนจากร้านอินเทอร์เน็ตเป็นร้านเชือดแล้วเนี่ยเอาดิมากันเลย มากันเลย นี่รับคมไว้ก่อนหลีกไป เอาละฮะใครจะมาก็มาเถอะนี่ตายยกโขงแน่งานนี้เนี่ย <laughs> เอาละฮะ EP นี้เราจะมาโชว์เหนือผู้ชมครับโชว์ว่าการที่เราฆ่าคนเนี่ยโอ้ยดูแบบว่าโหดร้ายมากการที่เราตีหัวคนแล้วกันอะแล้วก็เขาสลับไปแบบว่าเป็นแบบว่าไม่ฟื้นเลยเอาไงประมาณนั้นแหละดูซิเราจะติดหนี้เท่าไหร่เนี่ย เอาละเอาละ เริ่มทำการรออยู่นะครับว่าลูกค้าจะมากี่โมงตอนนี้เป็นเวลา9โมงแล้วชมครับยังไม่มากันอีกสงสัยจะกลัวเราแน่เลยแน่น่าจะ ชื่อเสียงเลื่องลือมากเกินจนกระทั่งลูกค้าไม่กล้ามา เอาละฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับมากันแล้ว ประเดิมนะคุณเจก่อนเอาละฮะเลี้ยงแถวกันมาเลย เอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป เอาละฮะ เลี้ยงแถวกันมาเลย โอ้โหเอาอีกเอาอีกโอ้โหเกลือนนี่ เอาละฮะนี่คือการสังหารหมู่แบบโหดเหี้ยมชมโอ้โหบ้าจริง <laughs> เอาละฮะมีมาอีกไหมเรารอขบวนใหม่มาอีกครับผู้ชมครับเอาละฮะมากันแววขบวนใหม่กันมากันแวว มากันปิดประตูไว้ก่อนแม่เข้า เอาละฮะเลี้ยงมาเลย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 เอ้ยกองกันเป็นขโยงเลย หวดเข้าไป หวดเข้าไปนี่เป็นกองเลยผู้ชมครับ <laughs> บ้าจริงโอ้ยใครจะมาอีกแล้ววะเนี่ยโอ้โห EP นี้ฆ่าแบบยกโคตรเลยนี่เป็นการสังหารหมู่ที่ดูแบบว่าตลกเส้นดีเลยเอาละฮะวันนี้เราไม่สนไม่แคร์ครับผมร้านเน็ตจะเป็นยังไงเราสนแค่ว่าเราได้ของเอ้ยอย่าใครเข้าร้านเราได้ เอ้ยตายโขงเอ้ยตายยกโขงเลยโอ้โหนี่ <laughs> อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่ดุร้ายที่สุดในโลกตีเฮ้ยอย่าเข้าไปเอ้ยหวดรัวหวดรัว อีกนี้อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่โหดร้ายที่สุดในโลกไอ้อย่าเข้าไป <laughs> มีมาอีกไหมเนี่ย รอยกใหม่รอชุดใหม่มาอยู่ อย่าเฉียดมาตรงนี้นี่พาผมไปปรับทัศนคติใช่ไหมเนี่ยไม่ได้แดกหรอกเอาละฮะมากันอีกแถวหนึ่ง4 คน ไม่ดูเพื่อนหรือไงว่าเพิ่งตายไปหมดนั่นน่ะนั่นน่ะ มากันอีกโอ้ยมากันอีกโอ้ย ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า เอาละฮะรัวเลย นี่อื้อเลยไหมตายกันอื้อเลยบอกแล้วว่าไงว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา วันนี้ไม่มีใครได้เข้าร้านกูหรอกนี่เปิดร้านล่อเหยื่อนุ่มครับเปิดร้านล่อเหยื่อ มาอีกไหมไอ้ ทำคอแค่หน้าเบี้ยวอย่างนั้นน่ะหน้าไม่หน้าเบี้ยวอย่างนั้นน่ะโอ้โหสปาวตัวละครไม่ทันแน่เลย อีโอ้โห อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา บอกแล้วไงว่าร้านเรามันสายโหดท่านผู้ชมครับ เอาละฮะกำลังเดินเข้ามาท่านผู้ชมครับรอเหยื่องุบงับก่อนงุบเหรอ โอเคเป็นไงโอ้โหมีลูกค้าเข้าไปได้แล้วโอ้โหบ้าจริง อย่าเข้าไป บอกว่าอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปโอ้โหมีลูกค้าเข้าไปได้ด้วยเหรอมางานนี้เราต้องไม่ให้ใครมาเฉียดร้านเราเลยนี่เนื่องจากเราจะตั้งโชว์ไว้ไม่ให้ใครเล่นดูแม่เอ็งโมโหใช่ไหมแม่มาทำร้ายร้านเราอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยมีใครยงบนไหมเนี่ย มีอยู่2นายนี่หวดไปเลยอย่าได้ผุดได้เกิดนะพี่ชมครับ <laughs> โอเคพี่ชมครับ EP นี้เรารู้สึกว่าจะนอกเรื่องนอกเกมไปเยอะซะเยอะเลย เอาละมาอีกชุดหนึ่ง เกมนี้มันคือเกมฆ่าต่างหากนี่ โอเคพี่ชมครับผมคิดว่าตีให้ตายไม่หมดแล้วพวกนี้มีมาเยอะมากเลย นี่ตั้งเป็นกองไปเลย <laughs> มันไส้เอาละฮะ ตายไปซะตายไปซะล่วงล่วงอย่างนี้ต้องล่วง ล่วงหรือเปล่าเนี่ยเอาละฮะอย่างนี้ก็พอทนอยู่นะ <laughs> เอาละฮะชมครับ EP นี้เราคิดว่าต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปก่อนจะลากันไปเดี๋ยวเราไปขอจ่ายค่าทำขวัญแต่ละคนหน่อยดูซี่ปาไปเท่าไหร่เนี่ยเรามีเงินอยู่ 50,000 แต่ว่าเรามีหนี้ทั้งหมดกี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหจ่ายให้ตายก็ไม่หมดเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ดูผู้ชมครับ คือบอกโอ้โหนี่เลื่อนยังไงก็ยังเลื่อนไม่หมดเลยเนี่ยเอ้ยอีบ้าเอ้ย <laughs> โอ้โหกูยังไม่เข้ามึงจะเข้าอีกร้านอะไรเนี่ยสงสัยติดใจร้านผมขนาดหนักเลยเนี่ย เอาละฮะยังมีเข้ามาอีกแม่ยังมีเงินมาอีกเหรอไม่ให้ข้าวแล้วบอกไม่ให้ข้าวแล้วนี่ ไปเอ้ยอย่ามาเข้ามาร้านกู ไปซะไปซะนี่ยังจะเล่นอีกไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นนี่หวดเข้าตู้เกมเลย อันนี้ร้านเกมสายโหดนะครับนี่ เอ้ยเสื้อไม่ชอบสีเขียว ไปซะโอเค <laughs> เอาละฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับเกมInternet Cafe เหรอผมคิดว่า EP ต่อไปน่าจะไม่มีแล้วแหละ <laughs> เนื่องจากเราได้ทำการสุดทุกอย่างในเกมนี้แล้วแหละเอาละเกมนี้น่าจะเป็นEP จบของซีซั่น1เหมือนกันนะครับถ้ามีอีกก็เป็นซีซั่น2แหละเป็นว่ารอภาค2เลยกันนะครับสำหรับเกม Internet Cafe เนี่ยผมคิดว่าภาค2กำลังจะมานะครับก็รอกันไปก่อนนะลุ้นๆไปก่อนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย